Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
ว่าไง
มาใหม่
อ้าวก็มาหานี่ไง
ไม่ต้องมา
ช่วยด้วย เขาได้ยิน แต่แบงค์เมิน ไม่ได้ยินแต่แบงค์เมินไหม ถามจริงเมินแบบหมดเมินแบบไม่มีเยื่อใยเลยเหรอวะ คนเราอะ
ไอโย ฮัลโหล โย เป็นไรเนี่ย ก็นี่รีบมาแล้วเนี่ย
ว่าจ้า อย่างใครอ่ะ
เออนี่ก็งงเหมือนกันนะ
ผีอ่ะ
ใช่ดูดิ
เนี่ย
โอเคไปแล้วไป
ไปเถอะ
สวัสดีครับ
วิญญาณตามหลอกหลอน
ชีพายแล้ว
ใครเนี่ย
ชีพาย
หนูเอาค้อนที่วิญญาณได้ไหม
กูขอขึ้นรถก่อน เอาเลย
ไหนอ่ะ
ฉันหนาว
ไปก่อนนะโยไว้เจอกันครับ
ใครคือยูเหรอ
สวัสดี เออหวัดจีจี้ จีจี้ไปก่อนสวัสดีครับ
ไม่ทักผิด ไม่ทักผิดอ่ะ
อ๋อ
ฉันหนาว
แล้วเลี้ยงเสร็จแล้วเหรอเราอ่ะ
ยังไม่ได้เสียงอะไรเนี่ยจนจะตุยแล้วเนี่ย
ฉันอยากเอาเธอไปอยู่ด้วย
ขาดอะไรอ่ะ ขาดอะไร
เอาคนนี้ไปเลย
มีเนื้อปะ มีเนื้อปะ
มีเต็มรถ
โอเคงั้นเดี๋ยวไปแล้วนะ
อ่ะฮะไปเถอะ
สวัสดีครับ
ไปเถอะป้าไปเถอะไป
เออแรงโพด
ชื่ออะไรหรอ
เอาแล้วโดนแน่
ใคร อ่ะ มาขนาดนี้พี่ขอตังค์ได้ไหมคะ
โดนแน่แน่
จะเอาไปอยู่ด้วย
หนูไม่มีอะไรเลยนะ เอาไปอยู่ไม่ได
ไม่เป็นไร
้ ไม่ได้
ได้สิ
ไม่ได้นะ
มาเล่นกันเถอะมาเล่นกันเถอะ
น่ากลัวจังเลย
เจ้ากูโคตรปลอมอ่ะ มีแฟนหรือยังจ๊ะ
มีแล้วครับ
แฟนชื่ออะไรหรอ
เอาชื่อไหนก่อนดีอะ
จะไปหักคอมัน
หนูมี7 คนเนี่ยอยู่มันอยู่เกาหลีนะ
เอาคนที่อยู่ที่นี่สิ
ก็คนที่นี่ไม่อยู่ชี
งั้นผีขอเป็นแทนได้ไหม
ผีเหรอไม่ได้
ผีเหงา
ผีเหงา
ผีอยากอยู่ด้วย
ผีเหงานี่หนูผวนคำได้ไหมเนี่ย
ผีอยากจับหัว
อ๋อผีอยากจับหัว
ใช่
อ่ะให้จับเลยอ่ะ
ที่นี่มันโล่งไป
อ๋อมันย่องไปเหรอ
ใช่
ต้องในพุ่มใช่ไหม
ต้องในที่มืด
อ๋อต้องในที่มันมืด
ๆเออ
ไม่มีที่มันมืดอะชี
งั้นไปที่รับตาคนหน่อย
เนี่ยแหละรับตาฉุดๆแล้ว
แฮ ผีหิว
ผีเขียว
ใช่
เขียวอะไรเอ่ย
หิวหนู
อ๋อหนู
ขอกินได้ไหม
ไม่ได้
ทำไม
หนูไม่อิ่ม หนูไม่อิ่มหรอก
อิ่ม ผีอิ่ม
ผีอิ่มอ่ะหนูต้องปักธูปให้อ่ะ
ไม่ได้ไม่พอ
ไม่พอละ
ใช่
พอจะ
ไม่น่าโสดเลย จะเลิกกับแฟนตอนไหน
อีกงานเลย
มาอยู่กับผีเธอะ
ไม่ได
อย่าอยู่กับแฟนเลย
้ อยู่กับผีเหรอ
ใช่เดี๋ยวผีพาไปลอย
อ๋อ
ผีลอยได้
ผีก็ต้องลอยได้สิ
ใช่
ผีลอยไม่ได้ก็อย่าเป็นเลยผีนะ
อยากลอยกับผีไหม
ยังไม่อยากตุย
ผีขออุ้มหนูหน่อยได้ไหม
หนูยังไม่อยากตุยนะ
ไม่ต้องตายก็ได้ แต่ขออุ้มหน่อย
ไม่ได้
มาเร็ว
อะฮะอุ้มเหรอ เอ้ยผี
ๆนี่ไงลอยได้ไหม
อ๋อ
เออ
ผีลอยได้
อยู่กับผีนะผีพาลอย อยากไปลอยกันด้วยกันไหม
ไม่เอายังไม่อยากลอย
อยู่คนเดียวมันเหงานะ
อยู่กับวัว
วัวมันคุยด้วยไม่ได้นะ
มันคุยได้มันยังมอมอนะ
เดี๋ยวหนาวแล้วนะ ระวังตัวด้วย ถ้าตายเดี๋ยวจะเอาไปอยู่ด้วยนะ
ไม่ใจไม่ใจ
ดูแลตัวเองด้วย
โอเคค่ะ
เอาข้าวสุกไป บายบายนะ
บ๊ายบายค่ะ
เสียงโคตรงุ้ยเลยอ่ะ แม่จ๋า
ศพออกไปแล้วไม่วอลแล้วนะไม่วอลแล้วนะครับนครบาลฮัลโหล ไม่วอลแล้วนะครับเดี๋ยวให้ชุบนครบาลก่อนถือว่าชนะไฟตั้งแต่แรกไปแล้ว พวกผมมาช้าหมอชุบนครบาลไปก่อนพวกผมเขาชนะตั้งนานแล้วทำเฟลไปอิน
วิญญาณกูตามหลอกหลอนอยู่คนเดียวอะ
ดึง
ชุบนครบาลก่อนครับ
ชุบนครบาลก่อน
เขากำลังตึงเดือดกูชอบ
อินได้ยินไหมเนี่ยฮัลโหล
ชุบนครบาลก่อนนะ
หมอชุบ
ไม่คือหมอคือหมออินเขาไม่ได้ยินผมหรือว่ายังไงไม่รู้อ่ะ
ต้องตายใหม่นะ
ก็ไม่อย่าใจเย็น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  ไม่คือเขาเห็นไหมเขาไม่ยอมตอบผมเนี่ยผมคุยขนาดนี้เขายังไม่คุยเลย
หมอ
อินได้ยินไหม เขาหูดับหรืออะไรไม่รู้
ใส่บินเลยครับไม่ฉีดยา
อย่าแทงเขานะอย่าแทงเขานะถ้าแทงมันเสียเวลาไอ้นี่
หมอชุบนครบาลก่อน
หนึ่งนะ
หมอผู้ชายชุบนครบาลก่อนหมอหยุดหยุดหยุดไปชุบนครบาล
ใส่บินเลยใส่บินเลยครับ
โอเคโอเค
หมอไปชุบนครบาลก่อนหมอเสื้อขาวชุบนครบาลก่อน
เดี๋ยวกูโดนบิน
เข้าไหมเข้าไหม
ฉีดยาไหมปาเดินเลย
ไม่เข้าครับ
ชุบนครบาลไปก่อนเลยตำรวจทีหลัง
ได้ซ้อมเลยไหม ได้ซ้อมเลยบ้าง
เข้าปะเข้าปะ
นครบาลในเรื่องในบ้านเหลือไหมครับ
พี่นักเก็ตของ50 บาทดิ406ของ50
ไม่มีติดลบ
โอ้โห โอ้แล้วก็พี่น้องกันมาตั้งนานแล้วก็ไม่มีให้อ่ะ
พวกทำไมอ่ะ
หมอ
ตำรวจเลยได้ปะฮัลโหลตำรวจชุบได้เลยปะ
หมอฉีดยา
หมอฉีดยาหน่อย
มี50ป่ะมี50 บาทป่ะมี50 บาท
ไม่มีไม่มีตังติดลบ
มี50 บาทนักเก็ตมีป่ะ
ตังติดลบ ตังติดลบฉีดยาหน่อย ฉีดยาหน่อย
หมอฉีดยา
ไอหมอเข็มสั้นเอ้ยเข็มสั้นที่อะไรโทษเข็มเล็กเลยครับ
หมอฉีดยาหน่อยหมอ
เมื่อกี้หูดับ
เอ๊ะฉีดยาโอ้กูลิ้นพันหมดแล้วพี่อินก็ได้พี่อินใช่พี่อินไหมเนี่ย
พี่อินหูดับ
หมอเข็มสั้นหมอ
เหยียบเข้ามากัน
หมอโอเข็มใหญ่
มีใครทำอะไร
เอาไปเลยจุก
ดึงตำรวจได้เลยดึงตำรวจได้เลย
ตอนนี้ไม่ได้แล้วนี่
ไหนใครพูดเนี่ย
117ค่ะ
117โอเค
ไม่หมอไม่ถึงไม่ใช่หรอ
หมอ5
เอ้าไม่ใช่กดหมอ8หรอนึกว่าหมอ8
ไม่ใช่ไม่กดใหม่กดใหม่กดใหม่แล้วไปชุบพี่แรปดิรออะไร
หมอจ๋า
เอ้ยแล้ว
ตามหมอเลยนะ หมอจ๋า แล้วก็เดินไม่หยุดเลยคนเนี้ย หมอฉันหนาว
ใครเขาหนาววะ
เลข434ครับจ่า
ใครวะ
ไปฮัลโหล กิมสันไปกัน
อุ้ยเสียงใครวะ
ฉันหนาว
ใครวะ เอาขับหน่อยเร็ว
ไปอยู่ด้วยได้ไหม
เสียง
ขอเอาไปอยู่ด้วยได้ไหม
เธอจะไปไหนอะ
ไปอำนวยอะ ไปเปล่า เงียบไปละ
ไปแล้วไปเด้อ หลุดหมอหลุด แม่จ๋า
ไปชุดไปชุดไปชุด
เขาได้ยินคนเดียวปะวะกลัวเขาคนอื่นได้ยินนะดิ อยากก็อยาก
ไม่ได้ยินอ่ะเจ๊
ไม่ได้ยิน
แต่กูได้ยินอยู่คนเดียว
พี่อาเบพี่เบไม่อยู่นะพี่เบพี่มินไม่อยู่นะ
กูว่ากูได้ยินหลายรอบแล้ว
เดี๋ยวไปอยู่ลองไปยืนอยู่ห่างๆคนแถวนี้ดิแล้วก็ดูเลขกระเป๋า
เออแป๊บนึง
ทำไมเจ๊ใครเรียกเจ๊แม่ผีแม่จ๋าเหรอ แม่จ๋า
ผีหลอกอีกแล้ว
คุณผีหลอกเหรอ อ่ะดีครับดีดีครับดี
ใครเรียกอัวแม่จ๋าเดี๋ยวตีหัวทิ่มเลย
โอ้ ทำไมเจ๊เผลอทำแท้งมาเหรอ
เฮ้ยเรื่องหัวลากมา
โอ้โหลากมาอีกแล้ว
ตลกว่ะ
นครบ้านนี่หว่าเฮียนครบ้านนี่หว่า
เอาโดดแล้ว
ไม่กูขอเช็คกูไม่ถูก
ตอนผ่านด้วยสิปู
ต่อเรามา
มาล็อกรถมา
รถใครปิวอะ คือมาชุด ผมได้ยินเจ๊ผมเมื่อกี้ผมได้ยินอยู่
กูว่ากูนอนไม่พอเหรอกูก็นอนพอนะ
เจ๊ผม
แล้วอย่าทำแท้งอย่าทำแท้ง
มัน อะไรเนี่ยแหละมันแบบผมได้ยินแบบ อะไรวะ
หายไปได้หายไปได้หายไปได้
ฉันหิวข้าว
กูอยู่กับเจ๊ไม่ได้แล้ว
มีใครมีข้าวให้ฉันกินหรือไม่
นอนไม่พอ
แป๊บนึง
นอนไม่พอ หาเข้าไปหาเข้าไป
ทำแท้งอ่ะอย่างนี้แหละ
บอกแล้วว่ายาพอ
เนี่ยมันก็ไม่มีใคร
ถึงได้ยินอยู่เหรอ
กู แม่กูหลอนว่ะ
เมาเป
หลอนน่ะเวลาแกล้งแกเจสซี่หลอนน่ะ หรือว่าปะ ไปไหนแล้ววะ ไม่อยู่ ไปไหนแล้ววะ ว้าว อู้ล่ะล่ะ โอ้เย่สบัมบัม
เอาหลอน
บัมบัม
ใครอยากฆ่า
แกล้งเล่นเงี้ยแกล้งเล่น ไม่ได้แกล้งนะนครบาลแกล้งเจสี่เฉย อู้ อู้เล่นละ เออ เอ๊บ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 อ่ะไม่มีใครมีคนอยู่ไหมไม่มี